ขอเมตตาหลวงตาวันนี้มีคนป่วย
ไหนไม่เห็นนะ
อาการประหลาด ยกมือใครมีอาการป่วยใครต้องการนี้หลวงตาบอกว่าถ้าสวดสัพเพพร้อมกัน
ประหลาด
จะเป็นกระแสเดียวกันซึ่งส่งผลได้ง่าย
ไม่เห็นประหลาด
นะครับคนนั้นที่เลือดออกที่ข้างหลังนะครับ ที่มาวันนั้นวันตรุษจีนครั้งหนึ่ง
เอามาข้างหน้าดิคนป่วย
มาข้างหน้าคนป่วยเชิญข้างหน้าคนป่วยมาข้างหน้า
ไปอยู่ข้างหลัง ใครป่วยทุกคนมานั่งข้างหน้านี่
ป่วยมานั่งข้างหน้านะจ๊ะ
นั่งหน้าแม่ชีเนี่ย
ใครป่วยอ่ะ ขยับข้างใน
ถ้าป่วยใจก็ไปกินกาแฟ
เขายืนไม่ได้ครับ
ยืนไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ได้ไม่เป็นไร
เราช่วยกันครับตาบอกเนาะสวดมาแล้วเอาผลของการสวดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่เขาอาการเริ่มดีขึ้นจากเดิมที่เขาเลือดออกมาตลอด นี่นะครับอ่านดูกัน
หลวงพี่ กำหนดดีๆแล้วหลวงพี่ก็จะเห็น อะไรดีๆ วันนี้เราจะตัดสายใยกรรมให้เขานะฮะ
นั่ง หันหน้าไปทางนี้หรือหันหน้าออก
หันหน้าไปทางไหนก็ได้หันหน้าไปทางหลวงปู่
หลังปู่หลวงปู่อยู่นี่
หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ที่แจกเนี่ย ท่านกำลังเมตตาแจกอะไรนะ หลวงปู่แจกอะไรนะ นั่นแหละนั่นแหละ แจกพระนี่แหละสุดยอดแล้ว
พระสุยอด มองร่วมกันใครที่ป่วยน้อมไปด้วยนะครับใครต้องการกระแสบุญน้อมเอานะครับ
อ้าวเดี๋ยวอธิบายก่อนนะจ๊ะ หายใจก็ลึกๆทุกคนนึกไปถึงหลวงปู่ แล้วก็มองคนป่วย ถ้าบางคนเขามีเซนส์เนี่ย เขาจะเห็นลักษณะ เขาเป็น กรรมเพราะเหตุไร มันก็จะมีสายใยไปเหตุที่เขาทำมา แล้วก็ขอบารมีหลวงปู่นะตัดสายใยกรรม มันก็จะไป สายใยเริ่มต้นที่เขาทำให้เขาอโหสิกรรมไม่ได้ไอ้สายใยแรกเลยอะ ทีนี้พอเขาอโหสิกรรมแล้วล่ะ ช่วงที่เราสับเพเนี่ยมันจะเป็นภาพ เอง พอตัดสายใยกรรมก็เหลือที่ตัวเขา จะต้องกินยาหรือกินน้ำมนต์ ประมาณนี้แหละ แสดงว่าที่เราสับหนแล้วเนี่ยสายใยกรรมลดลง เรื่อยๆ หายใจก็ลึก เอาความเมตตาเป็นหลักนะฮะเมตตาเป็นหลัก เหมือนฉายาหลวงปู่นะ พุทธพรหมปัญโญนะ ผู้มี ปัญญาเยี่ยงพรหม คือเป็นผู้ มีเมตตาพรหมวิหารนะ